ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
โอ้โห
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะทำในวันนี้เนี่ยเป็นขนม
ดี
ซึ่งว่า display บนโต๊ะนี่ผมบอกได้เลยนะเอาไปก่อนเลยครับ10 คะแนนเต็ม
ตัว 10 คะแนนเต็มวันนี้
คือ display
สวยงามสวยงามหรูหราแต่เดี๋ยวก็รู้ครับ
ใช่ ว่า
สวยแต่รูปจูบหอมหรือเปล่า
เห็นไหมฮะคือ display นี่เต็มที่ตั้งใจกับรายการมากขอบคุณมากๆเมนูอาหารที่จะสอนในวันนี้มันชื่อว่าบราวนี่
แน่นอนแน่นอนขอบคุณมากครับ
ครับ
แต่มันไม่ใช่บราวนี่ธรรมดา มันเป็นบราวนี่อะโวคาโด
นั่นไง
เห็นไหมคนเราเวลาคิดเห็นไหมมันต้องคิดไปเรื่อยๆทำอะไรก็ตามนี่มันแตกออกไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วมันดูได้หรือเปล่าเวลาทำแล้วมันดูได้ไหมมันกินได้ไหมมันอร่อยไหมวันนี้เขาจะมาสอนเราทำบราวนี่อะโวคาโด
แต่ละคนเนี่ยเขาทำบราวนี่ก็มีหลากหลายที่เขาใส่ไปเยอะนะ
มีหลากหลายเรามาบราวนี่ตั้งไม่รู้กี่บราวนี่แล้วแต่ว่าอันนี้เป็นอีกบราวนี่หนึ่งเพราะมันเป็นบราวนี่อะโวคาโดร้านนี้ชื่อร้านครัวคุณต๊ะ
ใช่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ครัวคุณต๋อยนะฮะ
ครัวคุณต๊ะ
ครัวคุณต๊ะฮะ
ฮะ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพงศภาภูวสวัสดิ์จากร้านครัวคุณต๊ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับนี่คือคุณต๊ะนะครับคุณต๊ะครับจริงๆแล้วร้านครัวคุณต๊ะนี่มีร้านหรือว่าขายบนออนไลน์หรือขายยังไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ออกขายออนไลน์ค่ะ
เหรอครับอ๋อขายบนออนไลน์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขายออนไลน์เป็นหลักค่ะแล้วก็จะมีแบบร้านที่มาขอรับจากเราไปวางขายที่หน้าร้านค่ะ
ขาย อ๋อ
เหมือนเป็นตัวแทนอะไรแบบนี้ค่ะ
พูดง่ายๆเลยว่าเราทำจำหน่ายอ่ะแล้วเขาก็ไปขายเขากัน
ค่ะใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆอะไรครับนี่คืออ๋อให้ดู
โลโก้สวยไม่ค่อยเห็นโลโก้แบบนี้โลโก้สวย
นี่โลโก้อ๋อโลโก้ โลโก้ครัวคุณต๊ะ
โลโก้สวยว่าครัวคุณต๊ะนี่เป็น homemade bakery
ดีไว้ไอ้นี่ดีไว้ อ๋อเหรอครับ
สวยสวยสวย
ดีมากเลยแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้แนวคิดที่ว่าเป็นบราวนี่อะโวคาโดมาจากไหนตะ
ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะเป็นคนชอบทานขนมอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วพอดีวันนั้นก็คือมีอุบัติเหตุทำให้ตัวเองอะใส่เฝือกแล้วก็ไปไหนไม่ได้อยู่บ้านเหงาค่ะก็เลยนั่งทานขนมกับคุณแม่แล้วก็คุณแม่เป็นคนชอบทานอโวคาโดเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออบราวนีที่เราทานกับอโวคาโดมันน่าจะไปด้วยกันได้เนาะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคิด
อะไรแบบใช่
เองว่า
คิดเอง
ค่ะ
มันน่าจะไปด้วยกันได้เนาะ แล้วไง
แล้วคราวนี้ก็เลยเริ่มลองทำค่ะอาแล้วก็คือเริ่มพัฒนาทำเองเอาทุกอย่างมาลองทำเองอะไรเองจากพื้นฐานที่เราพอมีอยู่แล้วอะค่ะเราก็เอามาปรับสูตรปรับอะไรลองหลายๆอย่างอะค่ะ
อืม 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 อืม
ใช่จนได้ออกมาเป็นแบบ
จน เป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
กว่าจะเป็นแบบนี้ได้มันต้องผ่านการทำผ่านการทดลองแต่เมื่อทดลองเสร็จแล้วมันไม่อร่อยจริงไม่ได้ออกรายการนี้แต่มันอร่อยแค่ไหนยังไงท่านผู้ชมต้องเป็นคนตัดสินแต่เราจะบอกวิธีการถ้าเกิดท่านอยากทำนี่คือบราวนี่อะโวคาโดจากครัวคุณต๊ะ นะครับ ที่บ้านก็พอมีจะกินนะครับนะก็พอมีกินนิดๆหน่อยๆนะฮะพอจะมีกินนี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
ค่ะ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตกับเนยนะคะเอามาใส่รวมกันแล้วก็เราจะเอาไปละลายค่ะจะ
สัดส่วน
เนยนะคะเนย75 กรัมค่ะช็อกโกแลต175 กรัมค่ะ
ครับครับเป็นช็อกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ช็อก 58% ค่ะ
ช็อก 58% นี่นะฮะละลายออกมาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็ใส่เกลือเท่าไหร่ครับ
ใส่เกลือ1หยิบมือค่ะ
หยิบมือเท่านั้นนะครับคนให้เข้ากันอย่างนี้
ค่ะ คนให้เข้ากันใช่ค่ะ
นะครับ ครับ
ค่ะพอได้เราพักไว้นะคะแล้วก็เอาไข่ค่ะ
ครับ 4 ฟองไข่ไก่
ค่ะอันนี้เป็น2สูตรค่ะแต่เลยใช้4ฟองถ้า1สูตรจะใช้แค่2ฟองค่ะแล้วก็น้ำตาลนะคะ150กรัมต่อ1สูตรค่ะแล้วก็เอามาตีคนให้ผสมให้เข้ากันแต่จะไม่ตีฟูนะคะอันนี้ก็เป็นเนื้ออะโวคาโดค่ะเป็นหั่นหยาบค่ะอันนี้ใช้2ลูกค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ เท่าไหร่ครับ 2ลูก
ค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็
ค่อยๆใส่ลงไป
อ๋อค่อยๆใส่แป้งที่ใส่ตีกี่ครั้งฮะเนี่ยตี
ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ก็จะตีโดยประมาณ5นาทีค่ะ
อ๋อ5นาทีครับแล้วถึงจะใส่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะเอาช็อกโกแลตที่ทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะให้
ช็อก
อุ่นค่อนเย็นค่ะแล้วก็มาผสม
แล้ว ครับ
แล้วค่อยตะล่อมรวมกันแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะเพื่อเติมกลิ่นให้แบบหอมยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันอันนี้ก็จะใส่แป้งค่ะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะใช้แป้งอเนกประสงค์60กรัม
ครับ
ค่ะตะล่อมให้เข้ากันตะล่อมแค่ให้เม็ดแป้งหมดค่ะ
ให้เม็ดแป้งหมดครับผม
ให้เม็ดแป้งหมดเท่านั้น
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วอันนี้ก็ค่อยๆเทลงถาด
อ่าฮะ
ค่ะเคาะเพื่อไล่ฟองอากาศออกค่ะ
ครับ
ก่อนเข้าอบนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเข้าอบนะคะไฟอุณหภูมิ180องศานะคะ15นาทีหรือจนกว่าจะสุกเพราะว่าแต่ละเครื่องจะ
อ่าฮะ ไม่เหมือนกัน
ไฟแรงไม่เท่ากัน
อ่าฮะอ่า
พอเสร็จแล้วเราเอาเข้าตู้เย็นค่ะ แช่ช่องฟรีซ2ชั่วโมงเพื่อให้เขาเซตตัวเราจะได้ตัดง่ายขึ้น
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็
เอาเวลาตัดใส่เครื่องตัดเลย
มีเครื่อง อันนี้มีเครื่องทุ่นแรง <laughs> ใช่ค่ะอันนี้มีเครื่องทุ่นแรงนิดนึงค่ะแล้วก็จะได้ออกมาเป็นอันนี้เลย
มันจะได้เท่ากันมันจะได้เท่ากัน ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
บราวนี่อะโวคาโดครับ วันนี้เราดูจากวิธีทำเสร็จแล้วเรากลับมาตรงนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าความละเอียดมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะฮะช็อกโกแลตที่มาเนี่ยมีกี่อย่าง
เนี่ย
ช็อกโกแลตที่ตาใช้ผสมนะคะจะมี2อย่างก็คือจะเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ
ฮะ ครับ ครับผม
ใช่
สองอันนี้อันนี้คือ
2อันนี้ คือช็อกโกแลตแท้
แผลอ๋อ
58% เหมือนกัน
58%
อันนี้ก็ 58% แต่ว่าเลือก
ทำไมต้องใช้สองอย่าง
ที่เลือกใช้2อย่างเพราะว่าคุณอากับ พี่ๆลองดูนะคะทั้ง2ตัวจะมีกลิ่นที่ไม่เหมือนกันดังนั้นจะให้รสชาติที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่เราเอาผสมกัน
ใช่ค่ะ
ในสัดส่วนเท่ากันไหม
ในสัดส่วนไม่เท่ากัน
ยังไงอ่ะ
ก็จริงๆแล้วอันเนี้ยนะคะก็คือแล้วแต่คนชอบเพราะว่า
อ๋อต้องการให้ตัวไหนน
ใช่ใช่ค่ะสำหรับตัวเนี้ยสำหรับแต่ตัวนี้พี่โกลองทานเอาลองชิมไหมตัวนี้จะออกกลิ่นนมแต่ตั
กินแล้วครับ ใช่
ำ
วนี้จะมีกลิ่นที่มีความเปรี้ยวนิด
เปรี้ยว
เปรี้ยว
นึง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ใช่ค่ะ
นี่เปรี้ยว
เราก็อยู่ที่ว่าเราต้องการนำเสนอออกมาใน
ในรูปแบบไหนอ่าฮะช็อกโกแลตทั้งสองอันนี้ซื้อมาจาก
กลิ่นแบบใช่ค่ะ เป็นช็อกโกแลตนำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสทั้งคู่
โอ้ my god
ทั้ง คู่ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตตัวนี้ที่ใช้นะคะคือตั้งแต่ก่อนพวกเราทุกคนเกิดเลยค่ะมีมาตั้งแต่แบบคริสตศักราช1400 กว่าๆเลย
โอ้โห
คือใช
โอ้โห่เกือบ600 ปีอะ
ใช่ค่ะมา
แต่เขาผลิตใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น
<laughs> ดีอันนี้มุกดีดีอันนี้ดีอันนี้มุกดีดีแล้วเนยฮะเนยเอามาจากไหน
คือ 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 ผลิตใหม่ เนยอันนี้พูดชื่อได้ไหมคะใช้เนย L and Y ค่ะเป็นของฝรั่งเศสเหมือนกันก็ประมาณ70กว่าปีแล้วค่ะที่เขาทำมา
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเลยเครื่องตรงนี้ที่ใช้ในฝรั่งเศสทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้ตายแล้ว
อะโวคาโดมาจากไหนครับ
อะโวคาโดเป็นอะโวคาโดนำเข้าค่ะ
จาก
จากอาจจะมีเลือกใช้ของเปรูกับของออสเตรเลีย
มันต่างกันยังไงครับ
ที่เลือกใช้คือเปรูเขาจะมีความทนค่ะก็คือสามารถเก็บจากแหล่งผลิตที่เปรูก็คือได้ตั้งแต่ผลอ่อนเพราะว่าด้วยอุณหภูมิด้วย
อืม
ทรัพยากรเขาที่มันจะทำให้เขาได้รสชาติที่เข้มตั้งแต่ผลอ่อน
อ๋อของเปรูมัน
อ๋อ
ดังนั้น
จะเข้ม
ค่ะ
เข้มตั้งแต่ผลอ่อนออสเตรเลีย
ใช่ค่ะเข้มตั้งแต่ผลอ่อนแต่ออสเตรเลียเขาก็จะมีความมันและความหอมที่ต่างกันค่ะ
อ๋อเอาความมันโอ
โอ้
ค่ะ
เค
ตายวันนี้เราได้เลคเชอร์กับอาจารย์เป็นที่เรียบร้อย
ไม่ใช่เราฟังแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องรู้อย่างนี้ดิ จะทำงานมันต้องรู้อย่างนี้เสร็จแล้วก็เลยเอามาทำเป็นอย่างนี้ตอนนี้ตอนที่ใส่อะโวคาโดเข้าไปเมื่อกี้ผมดูไม่ถนัดหรือฟังไม่ชัดคุณใส่ทีเนี่ยในหนึ่งพอชั่นที่คุณทำในกี่ลูกอ่ะ
ค่ะ ก็
สองเหรอฮะสองอ๋อ
ถ้าหนึ่งสูตรจะใช้หนึ่งลูกเต็มๆเลยค่ะไม่เราจะไม่ห่วงวัตถุดิบเลย
หนึ่งสูตรคือหนึ่งลูก หนึ่งสูตรนี่คือหนึ่งลูกเลย
ค่ะ หนึ่งสูตรคือหนึ่งลูก
หนึ่งลูกแล้วแต่ว่าวันนี้จะเป็นออสเตรเลียหรือจะเป็นเปรูแต่ไม่ใส่ผสมกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ต้องใช้2อันเพราะว่าแต่ละอย่างของเปรูอะค่ะคือเดือนสิงหาเนี่ยเขาก็จะเริ่มหมด
อ๋อ
แล้วก็พอปลายเดือนสิงหาแบบนี้นะคะก็จะเป็น
ของออสเตรเลีย
ของออสเตรเลียมาแทน
ออสเตรเลีย
อ๋อ
ค่ะดังนั้นถ้าเราจะใช้ยี่ห้อเดียวก็จะไม่
ไม่ได
ผมมัน
ได้
้
ไม่ได้ง่ายเลยนะผมนึกว่าบราวนี่ที่เรากินกันเป็นกึบๆของ
คือ
เก่ง
เราเนี่ย
มันเป็นบราวนี่ที่ไม่ได้ผสมไงคุณอ๋อแต่นี่มันเป็นบราวนี่ที่เป็นบราวนี่อะโวคาโด ถึงเวลาของพวกเราแล้วครับ
เก่ง
เดี๋ยวเขามีอะไรจะ
ทำไม
เก่งขนาดนี้ทางลูกศิษย์ก็ไม่มีอะไรนอกจากดอกไม้มอบให้
เล่น
อ๋อเหรอโอ้โหน่ารักมาก
อาจารย์
อ่ะขอชิมหน่อยขอชิม
เดี๋ยวนะขอบคุณนะขอชิมหน่อยเพราะเมื่อกี้เขาพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าสวยเนี่ย
สวยแต่รูปหรือเปล่า
display สวยมากเลยแต่สวยแต่รูปจะจูบหอมไหม
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่า
นะฮะ
ต้องขอบคุณมาที่มาเซตให้รายการแบบเต็ม
อยู่นี่แหละพี่อยู่นี่
ไม่เป็นไร
เม็ดเต็มหน่วย
พี่อยู่นี่
ให้คุณตาอยู่ตรงนั้น
นี่
คุณตะสองชิ้นนี้เราเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค บองชู กามงชาเลบู คือทักทายเป็นภาษาฝรั่งเศส
โชคดีของเมนูนี้รู้ไหมคุณตาครับ
โอ้โห
โชคดีของเมนูนี้คืออะไร คือโชคดีที่เมื่อก่อนเนี่ยหนูก็ไม่เคยกินหรอกอะโวคาโดมันคืออะไร หลังๆมาเนี่ยเขาบอกว่าพอหนูได้ทำรายการครัวคุณต๋อยเนี่ย5-6 ปีหลังเนี่ยก็บอกว่าอะโวคาโดมันมีไขมันดี
ใช่ค่ะ
หนูก็จะกินตอนกลางคืนสมมติว่าหิวๆมาก็จะกินอย่างลูกกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนอะไรเงี้ยหนูก็เลยได้ซึมซับรสชาติของอะโวคาโด
มีสเตทตรงกลางด้วยโอ้ข้าเดี๋ยว
คุณลองทานดูเลยครับ เนียนเนาะ
ผมเป็นคนกินอะโวคาโดอยู่แล้วอันนี้เรื่องจริงนะผมชอบมาก
อ๋อเลย
ต้องบอกอย่างนี้
โอ้โหอร่อยจริง
บราวนี่กับบราวนี่อะโวคาโด ให้ feel ที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องคิดว่าถ้าเกิดใครชอบบราวนี่สไตล์ของเมืองนอกที่มันมีความเข้มของช็อกโกแลต
กินนี่ชิมนี้
แล้วอาจจะแห้งๆอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่อันนั้นมันแข็งแข็ง
อันนี้มันจะ ให้ความนุ่ม
ไม่ใช่
แฉะๆนุ่มๆ
ให้ความนุ่มให้ความลึก
กินโวคาโดกัน
แล้วก็ ส่วนประกอบอย่างที่คุณตาเขาบอกนะว่าไม่ว่าจะเนยไม่ว่าเป็นช็อกโกแลตทุกสิ่งทุกอย่างมาจากเมืองนอกอันเนี้ยมันนำความมาตรฐานนำหน้าอยู่แล้ว แต่ว่าไม่อยากจะเชื่อเพราะโดยปกติ
เชื่อหรือยัง
อะโวคาโดทำอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ทิ้งตัวมันแต่อันเนี้ยมันทิ้งตัวมันกลายเป็นบราวนี่ไปแล้ว
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะขออนุญาตฮะ
แล้วชิมคุณทานอะโวคาโดเสร็จแล้ว
จริงๆ
ขออนุญาตฮะอยากให้ชิม
คุณทานน้ำชาเขาเธอทานดิ
อ่ะชิมนี่คำหนึ่ง
ทานน้ำชาเขาเลยกินอะโวคาโดแล้วก็น้ำชาเขา
ปั๊บ อ่ะแล้วทาน น้ำของเขาไป
โอ้โห
หอม
พีชเหรอดี
คุณผู้
ไม่ค่ะ
มาก
ชมครับอยากจะ
อะไรอ่ะ
วันนี้เลือกชาเป็นชาเออร์เก
บอกว่า
เออ
มาให้ค่ะ
เป็นเออร์เกรย์
เออเกรย์
ใช่เพราะว่าเขาจะมีความที่ไม่เข้มมากแล้วค่ะ ความอ่อนนุ่มของชากำลัง
ละมุนมากคุณผู้ชม
ผมแนะน
เก่งจริงว่ะ
บราวนี่ดีจังเลย
ำนิดนึงนะถ้าใครมีนะฮะบราวนี่อะโวคาโดให้แช่ตู้เย็นตลอดเวลา
ใช่ คุณผู้ชมอยากจะบอกว่าร้านครัวคุณต๊ะนะฮะ
โอ้
อันนี้คือขายออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ
นะครับจริงๆแล้ว อย่างที่บอกว่าเวลาเซ็ตมารูปแบบนี้อคติหนูในใจไปครึ่งแล้วว่า
เออ
คือสวยแต่รูปบางทีก็จูบไม่หอม
อันนี้จูบหอมไหม
อันนี้สวยด้วยรูปจูบหอมด้วยครับบราวนี่อะโวคาโดรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10
โอ้โห
คะแนนเต็ม
นี่
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับคุณตา
ขอบคุณ
และถ้า
ยินดี
ค่ะ
เกิดสนใจงานของเธอนะครับก็สั่งได้ในออนไลน์หรือไม่ก็ไปเจอกับเธอได้ใน
ด้วยค่ะ ครัว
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 คุณต๋อย
คุณต๋อยยก
คุณต๋อยยก
ยกครับ
ครับ
ครับอย่าพลาดนะฮะมันเด็ดจริงๆนะท่านผู้
เจอกันได้ครับ
อร่อย
ชมไม่เด็ดไม่ได้ออกรายการเรานะฮะวันนี้ขอขอบคุณคุณพงศภาขอขอบคุณร้านครัวคุณต๊ะขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีใจด้วย
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ One Pan Egg Toast นี่เป็นวิธีการทำง่ายๆเพื่อเด็กๆนะฮะจะได้สนุกกับการรับประทานอาหารเช้า
ไม่ต้องเด็กอะฮะ
นี่เขามีฉายานะ
ว่าอะไรฮะ
เชฟกระทะเทฟลอน
อ๋อไม่ใช่เหล็กไม่ใช่กระทะเหล็กหม้อไก่ผัดอนามครับ หม้อไก่ผัดอนามเนี่ยมันกินได้3แบบด้วยกันเลย
ทั้งกลิ่นทั้งรสที่เหลือเป็นฮ่องกงหมดเลย
สมมุติว่าเรากินไปนิดนึงแล้วเรารู้สึกพออกพอใจเราใส่เส้นหมี่ลงไป
ใช่
ไม่ทราบผัดเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
นั่นแหละฮะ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 